สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักบอนสีทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับวันนี้ก็ นี่ครับ เราเอาดาว ดาวแบบยังไงอะเขาเคยเป็นดาวมาก่อน <laughs> เขาเคยเป็นเขาเคยดังแล้วตอนนี้เขาก็ ไม่ดังแล้ว <laughs> แต่ก็เขาก็มีเสน่ห์อยู่นะครับเหมือนดารารุ่นเก่าอ่ะโอ้ยเมื่อก่อนเขาดังมาก เนี่ย พระนครนะครับ พระนครก็ คือเขามีกลุ่มของเขาเลยนะตอนผมเข้าวงการมาใหม่ๆอ่ะนะ พระนครเขาแบบมีกลุ่มพระนครนางไหมอย่างนี้เลยนะครับโอ้ผมชอบมากบอนสีพระนคร แต่ตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไงนะครับก็ ราคาเขาก็ drop ลงนะครับอ่ะวันนี้ แบ่งเปิดแบ่งปันบอนสีพระนครแล้วกันนะครับนี่ ดูครับสวยๆทั้งนั้น เอาไป ต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ มามีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกต้น แต่ต้นนี้ ต้นนี้มีสองต้นนะครับนี่นี่นี่มีมีลูกด้วยต้นนี้มีลูกนะครับ ต้นนี้มีลูกเห็นไหมเหมือนจะมีหัวแล้วนะ ต้นนี้ขอสองร้อยห้าสิบนะครับต้นนี้ต้นนี้ อ่า นี่มีสองต้นมีลูกต้นนี้ต้นใหญ่อะ ต้นนี้ สองร้อยห้าสิบนะครับก็ ค่าส่งห้าสิบบาท เหมาเหมา สุดซอยนะครับเนาะ สุดซอยทุกสถานีเหมาเหมาห้าสิบนะครับค่าส่งขอห้าสิบนะครับเพราะว่า เบิดชัยแบกรับค่าส่งไม่ไหว <laughs> ค่าส่งค่าส่งก็แพงน้ำมันก็ขึ้นนะ ขอค่าส่งห้าสิบ อย่างสมมุติรับสองต้นนะครับก็ค่าส่งแค่ห้าสิบนะครับรับสองต้นค่าส่งก็ก็แค่ห้าสิบ อ่าต้นนี้ต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งต้นนี้ ขอสองร้อยห้าสิบนะครับเพราะว่ามีสองต้นเอาไปแยกได้เลยนะครับนี่ อันนี้เป็นหน่อของต้นลูกเขาอันนี้ต้นลูก นี่ นะครับต้นที่หนึ่งนะ อ่า ส่วนต้นอื่นๆนะครับต้นที่สองนี่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่าส่งห้าสิบก็เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถ้ารับสองต้นก็ค่าส่งก็แค่ห้าสิบบาท นะถ้ารับสองต้นจะคุ้ม <laughs> แหมขายเก่ง อ่ารับสองต้นจะคุ้มอันนี้ต้นที่สองนะครับ นี่ต้นที่สอง หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้ต้นที่สามนะครับ นี่มีใบเดียวไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวเขาก็งอกมาใหม่เพราะว่า อ่ะพวกนี้เป็นไม้แยกหน่อนะครับผมแยกหน่อไว้เนาะ นี่ก็ร้อยยี่สิบ นี่ก็ร้อยยี่สิบต้นที่ หนึ่ง สองต้นที่สี่ ต้นที่สี่ร้อยยี่สิบนะครับ นี่จริงๆรับต้นไหนก็ได้อะสวยหมด แล้วก็ต้นที่ห้า ต้นนี้ก็ร้อยยี่สิบนะครับ ร้อยยี่สิบ นี่แข็งแรงสวยนะครับพระนครพระนครเขามีเสน่ห์นะ เออ แล้วก็นี่ก็ร้อยยี่สิบนะครับ มี หกต้นพระนครหกต้นอ่ะวันนี้ เอาหกต้นไปก่อน <laughs> คือเอาพระนครไปก่อนนะครับ คือเขาก็เคยดังแหละ เมื่อก่อนอะ มีคนตามหาพรึมเลยนะครับโอ้ยผมซื้อแพงมากนะพระนครอะ ตอนนั้นอะ เป็นพันเหมือนกันนะครับ นี่ เห็นไหม อ่ะใครอยากได้ต้นไหนก็ ทักไลน์เบิดชัยมานะครับวันนี้มาปล่อยพระนครก่อนนะครับ ส่วนไม้แลอื่นๆก็ที่สวนนะ อือหือ ยังไม่มี <laughs> ก็ ก็จะมีแต่ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูเนาะนิดหน่อยๆครับก็ซื้อมาเป็น อ่าเอามาอันนี้เอานะครับ เอามายังไงอะเอามาเอามาเลี้ยงให้โตอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ นี่ครับแล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าก็น่าจะเป็นปล่อยหนุมานนี่แหละครับเป็นชุดหนุมานนะครับเนาะ อ่ะมาเรามาต่อกันกับ พระนครต่อนะครับต้นละร้อยยี่สิบบาทมีต้นใหญ่นะครับสองร้อยห้าสิบ ต้นนี้คุ้ม ต้นนี้คุ้มนะครับ มีหัวด้วย อ่ะ สองร้อยห้าสิบต้นนี้ต้นเดียวนะครับสองร้อยห้าสิบเพราะว่ามันมีสองต้นมันมีลูกด้วยนะครับ นี่ อ่ะวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ แค่นี้แล้วกันนะครับก็ ถ้ามีคนใจดีก็ช่วยอุดหนุนหน่อยก็ดีนะครับ <laughs> เพิ่งจะหายจากโควิด ต้นละร้อยยี่สิบนะครับพระนครไม่แพงครับ ผมขายไม่แพงเลยขอค่าส่งห้าสิบรับสองต้นก็ค่าส่งห้าสิบรับสามต้นก็ค่าส่งแค่ห้าสิบนะครับถ้าเหมาหมดนี่เลยก็ยิ่งดีนะ <laughs> วันนี้เบิดชัยบอนสี ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ